ซี เอส ไอ อาร์ โอ ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลีย ทำการศึกษาวิจัยล่าสุดพบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า มีชีวิตได้อึดทนนาน ภายใต้อุณหภูมิห้อง ยี่สิบ องศาเซลเซียส เชื้อโควิด สิบเก้า สามารถมีชีวิตอยู่บนกระจกผิวเรียบอย่างหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้นานถึง ยี่สิบแปด วันการจามเพียงหนึ่งที ละอองฝอยที่มีเชื้อไวรัสก็สามารถกระเด็นไปติดตามสิ่งของ เช่นบนโทรศัพท์มือถือได้ หรือแม้กระทั่งธนบัตรที่เราหยิบใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และราวจับสเตนเลสก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นานเช่นกัน ผลวิจัยยังพบว่าสภาพอากาศร้อนทำให้เชื้อไวรัสมีอายุสั้นลง เช่นสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส เชื้อไวรัสมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เพียงแต่เฉพาะเชื้อโควิด สิบเก้า เท่านั้น เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็เป็นลักษณะนี้เช่นกัน แต่เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ได้นานกว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ ระยะเวลาประมาณ หนึ่งในสาม หรือ หนึ่งในสี่ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อของไต้หวันระบุว่า ไม่เพียงแต่เฉพาะเชื้อโควิด สิบเก้า เท่านั้น เชื้อไวรัสที่ก่อโรคระบบทางเดินหายใจหลายชนิด ก็สามารถอาศัยอยู่บนพื้นผิวของวัตถุได้ หนึ่งถึงสอง วันเพียงแต่ผลงานวิจัยดังกล่าวเป็นการทดลองที่ควบคุมสภาพแวดล้อมให้คงที่เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน อย่างไรก็ตามขอย้ำเตือนประชาชนเรื่องการล้างมือเป็นประจำ ฆ่าเชื้อโรคบนสิ่งของเครื่องใช้บ่อยๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ